สดจะได้อร่อยแซ่บๆ พี่ชื่ออะไรนะ
ผมณัฐพงศ์
สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้มาร้านฮักตำจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ นี่เขาบอกบ้านฮักตำคู่รักคู่ใหม่จะต้อนรับวันวาเลนไทน์ของปี 2567 คุณนพ
ณัฐพงศ์
ณัฐพงศ์
ครับ
คุณมีความรักอะไรถึงมาสร้างคิงคองยักษ์นี้ตึกเท่ากับ 16 เมตร ตึก 4 ชั้นนะเนี่ย
5 ชั้น
5 ชั้นเลยลงทุนไปเป็นร้อยล้าน บ้าหรือเปล่าทำทำไม
อ๋อเพื่อนว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์หลักโดยตรงที่ทุกคนมาที่นี่ต้องได้ความสุขกลับไป
ฮะ
และที่สำคัญก็คือความสุขที่ผมมอบให้เนี่ยความรักที่มีอยู่ทั้ง3โซนเป็นลานพบรักเป็นที่บอกรักและที่ผูกรักเนี่ยอยากจะให้คนที่มาเนี่ย ได้นำความรักกลับไปดูแลคนรักของตัวเองที่บ้าน นั่นคือวัตถุประสงค์หลัก
แล้วอาหารก็ไม่แพงด้วยอาหารหลักร้อยแต่วิวหลักล้านเดี๋ยวคุณแม่กินเสร็จเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะขึ้นไปเรือนบ้านฮักตำ
ครับ
ฮักแปลว่ารักตำแปลว่าชอบตำรักกันตำ
แม่บ้านชอบที่จะ
ชอบที่จะทำอาหารอีสาน
ทำ ครับ
แล้วก็เลยเกิดความรักขึ้นมาก็เลยสร้างคิงคองที่เป็นพยานรัก
ใช่
สองคนนี้คนหนึ่งคือพี่คนหนึ่งคือแฟนพี่เหรอ
แล้วแต่จินตนาการ
แล้วทำไมต้องทาเล็บด้วยแล้วตามันสวยมากตามันเป็นประกายแห่งความรักเลยอ่ะ
ทาเล็บก็คือแทนสุภาพสตรี
อ้าวตัวเล็บดำคือพี่ <laughs> เดี๋ยวนะคะกินเสร็จคุณผู้ชมวันนี้จะเป็น นี่หลักร้อยเองเนี่ย200เองนะรู้สึกจะ200เมื่อกี้ที่แม่ดูเมนูนะ ต้มยำมาม่าหม้อไฟแล้วก็อันนี้หมึกไข่แดดเดียวแล้วนี่ก็ตำตีนไก่คือหลักร้อยจริงๆอ่ะขายไม่แพงเลยคุณพี่เปิดวันไหนบ้างเวลากี่โมงบอกคุณผู้ชมหน่อย
โซนอาหารเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับ ส่วนการเข้าชมเนี่ยเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม
แต่บอกก่อนนะต้องมีค่าเข้าดูนะ99 บาทแต่ว่า99 บาทนี่สามารถเอาไว้บัตร99 บาทเนี่ยไปแลกเครื่องดื่มแล้วลด 50% ในโซนคาเฟ่
ถูกต้องครับส่วนทานอาหารเนี่ย300 บาทได้1สิทธิ์ในการเข้าชม500 บาทได้2ท่านได้2
นะเพราะฉะนั้นมากินอาหารแล้วก็ได้เข้าชมฟรีนะ300 บาทฟรี1คนเพราะฉะนั้นอย่างเมื่อกี้นี่ฉันไปซื้อบัตรแล้วอะฉันซื้อบัตรก่อน
ครับ ครับ
ซื้อบัตรไปแล้ว2คนก็ได้สิทธิ์อะไรพี่บอกหน่อยพอดีฉันจ่ายค่าบัตรไปแล้ว2คน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนสิทธิ์ตรงนั้นให้
อืม อืม อืม
อ๋อ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลตรงนั้นให้ครับแต่อย่าลืมบอกไปว่า
พี่ลูกน้องทำอร่อยอ่ะ แซ่บมาก
วันพุธมาแล้วจะผิดหวัง
วันพุธจะปิดทุกวันพุธคุณผู้ชม
ครับ
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ นี่ขอถ้วยเล็กมาสำหรับตักใส่ถ้วยก็สด อาหารน่ากินพี่ให้เยอะเลยเนี่ย คุณผู้ชมมาเลยบ้านฮักตำ จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็มาดูเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ แลนด์มาแห่งใหม่เลย โอ้โห เครื่องแน่นๆเลยนะพี่ คุณผู้ชมมาเลยนะอาหารที่นี่อร่อย อร่อยมาก เครื่องแน่นๆเลยอ่ะ นี่คุณผู้ชายท่านนี้ท่านเป็นเจ้าของเลยนะมาดูแลด้วยตัวเองแล้วแฟนพี่คนไหนอ่ะ
คนที่ทำอาหารให้ทานนี่แหละ
แฟนพี่ นะ
คนที่ทำอาหารให้ทานนี่
เขาอยู่ในครัว
อยู่ในครัว
อยู่ในครัว
ครับเป็นเชฟใหญ่อยู่
คือแบบต้องดูแลเองเลยนะไม่งั้นมันจะไม่ได้ แซ่บแบบนี้นะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ขายดีมากนะ ขายดีมากอ่ะถ้ากล้องกินเลยลูกรักเนี่ย ร้อนๆลูกรัก ขายดีมากคุณผู้ชมเนี่ยแซ่บมาก โหแซ่บอ่ะพี่ สุดยอด เจ๊โอกรุงเทพสู้ไม่ได้นะ
ครับ อันนี้ต้องขอบพระคุณที่มาอุดหนุนแล้วก็มาให้กำลังใจ
นี่คู่แข่งเจ๊ออกขับรถมาตั้งไปกลับอ่ะเนี่ยเอาไข่หน่อยลูกเดี๋ยวไม่สุกไป ไปกลับก็ต้องเกือบ5 ชั่วโมงแล้วพี่ถามเขามาตลอดทางพี่ต้องแบบ ลงมีเฟซบุ๊กใช่ไหมลงออนไลน์หน่อยพี่เพราะว่าไอ้ทางที่เราจะมาเมื่อกี้กลับมาบอกระวังกิงคองเราบอกเข้าใจไอเดียเก่งเว้ยแต่ว่าเราต้องถามคนมาตลอดทางเลยนะพี่ มันแบบว่าเหมือนกับว่า ยังไม่ได้ปักหมุดอ่ะ
ปักหมุดก็คือฮักตำ
อ๋อคือฮักตามไม่ใช่กิงคองอ๋อ เราถึงหาไม่เจอ
ถ้ากดฮักตำเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลย
กด55ฮักตามนะคุณผู้ชมนะ ตามรอยมาเลยอันนี้ตรงปก มันตรงปกถ้าไม่ตรงปกคุณแม่จะด่า
คุณแม่ก็จะให้พรใช่ไหม
จะให้พรแต่ว่ามานี่ตรงปกเลยอ่ะขับรถมาตั้งไกลแล้วก็ถามคนเขาถามแวะปั๊มน้ำมันตั้ง3ที่ถามเขาแล้วก็แวะถามแม่ค้าข้างทางนะที่เขาขายไอติมขายอะไรอยู่ข้างทางอ่ะ แต่ว่าเด็กปั๊มก็ดีนะเขาบอกนะพี่เขาไม่ใจแคบเขาบอกเลยนะ พี่บอก ที่ตรงเนี้ยว่าคนจะมาง่ายๆมาพิมพ์ว่ายังไงอ่ะ
ก็ถ้า search ใน Google Map ก็คือฮักตำคาเฟ่นะ
ค่ะ
แต่ถ้าสะดวกก็คือวิ่งเส้นมาลัยแมน321กิโลเมตรที่60นะครับมันก็จะถึงหน้าร้านเลย ตลาดไซยู
แล้วจะบอกเลยสวยมากข้างหน้าเขาอย่างกับสวรรค์แล้วเข้าไปข้างในก็สะอาดสะอ้านแล้วไม่ใช่ว่าแค่โต๊ะเนี่ยตรงนู้นเนี่ยเป็นซุ้มๆเห็นไหมคุณผู้ชมนั่นน่ะ แล้วข้างหลังเขายังต่อเป็นห้องแอร์นะกว้างใหญ่หลายร้อยตารางเมตรเลยมาจัดเลี้ยง
ใช่
แต่งงานก็ได้จัดปีใหม่จัดงานวันเกิดงานสัมมนาประชุมอะไรได้หมดเลยนะที่นี่เพราะว่าจัดเลี้ยงได้ฉันดูได้สายตานะ
ประมาณ300-400
300-400 คนเลยมาได้เลย
แล้วก็จะมีแคมเปญใหญ่ให้กับคู่รักที่จะมาจัดงานฉลองงานแต่งหรือจัดงานมงคลสมรสที่นี่เนี่ย ลด 50% สำหรับ8คู่ที่จองสิทธิ์เข้ามา นะครับ
แล้วก็เสร็จแล้วนะมีที่จอดรถนะคุณผู้ชมด้านหลังอีกนะ เนื้อที่ของพี่ตรงนี้กี่ไร่อะพี่
พื้นที่ ในแอเรียนี้5 ไร่ ครับแต่สามารถจอดรถได้อยู่ประมาณ 200-300 คัน
มาได้เลยคุณผู้ชม และยิ่งตอนกลางคืนตรงนี้เขาจะมีเปิดไฟด้วยนะแสงสีเสียงนะ มาเลยมาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่แล้วก็แปลกที่สุดในประเทศไทยแล้วเพราะว่าคิงคองยักษ์เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะทำง่ายๆนะใช้เวลาสร้างตั้งนานแล้วก็ลงทุนเป็นร้อยล้านเลยนี่อันนี้ตำผลไม้คุณผู้ชม อาหารพี่ดูน่ากินมากอ่ะ คุณผู้ชมแล้วไม่แพงด้วยนะเนี่ย จานหนึ่งแค่100 เดียวเองนะหลักร้อยหมดเลยเมนูมีทั้งหมด200 กว่าเมนู เป็นอาหารอีสานอาหารไทย อร่อยมาก ผลไม้เขาสดด้วยอ่ะพี่ ตำผลไม้อร่อยมากขอบคุณมากพี่ เนี่ยคุณผู้ชม มีแอปเปิ้ลเขียว มีองุ่น มีแอปเปิ้ลสีแดงนะ องุ่นมี
สับปะรดแก้วมังกร
สับปะรดแก้วมังกร รสชาติดีมากเลยพี่สุดยอด โอ้ยรสชาติดีมากเลยคุณผู้ชม
คุ้มกับค่าเดินทางมา4
แซ่บ
ชั่วโมงแล้ว
ฉันนั่งหลับมาตลอดทาง ฉันเหนื่อยไง
นี่แหละวัตถุประสงค์
แล้วฉันก็บ่นกับตากล้องบอกเมื่อไหร่จะถึงว่าคุณเหนื่อยชิบหายแล้วเนี่ยพอมาถึงโอ้โหโค้ง ดูข้างหลังดิฉันคิงคองยักษ์ บ้านฮักตำคาเฟ่ สุพรรณบุรีใกล้กรุงเทพแค่นี้เองมาเลยคุณผู้ชม
ลงมอเตอร์เวย์กำแพงแสน
เนี่ย ลงมอเตอร์เวย์กำแพงแสน
30 กิโล
30 กิโลเองคุณผู้ชม แล้วถ้ามาในนี้อย่างกับสวรรค์เลย พี่มาบุกเบิกอย่างนี้พี่มีความสุขใช่ไหม
ก็ทำให้บ้านเราครับ
ที่ดินเป็นของพี่หรือว่าพี่ซื้อหรือเช่าเขา
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว ก็เหมือนบ้านเขาเหมือนทำเป็นบ้านเขาแหละแล้วก็ ค้าขายไปด้วยมีรายได้เข้ามา
ก็ทำให้ชุมชนเนี้ยเป็นที่เชิดหน้าชูตายกการท่องเที่ยวเมืองอู่ทองให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
อันนี้อำเภออู่ทองนะคุณผู้ชมจังหวัดสุพรรณบุรีนะ
ใช่ครับ
อุ้ยอาหารพี่ทำอร่อยอ่ะเมียพี่เก่งอ่ะ
นั่นแหละสิ่งที่เขาอยากทำ
แล้วแต่ละอย่างน่ากินหมดเลยนะ ดูเนี่ยตำตีนไก่ที่เนี่ยสุดยอดเลยมีใส่มะม่วงด้วยนะที่อื่นไม่มีแบบนี้นะ
ครับ
เขาทำแบบสุดยอดแล้วก็ไอ้มาม่าเขาก็อร่อยมากเลย ใช้ได้เลย อร่อยมากคุณผู้ชม สุดยอด เนี่ยแล้วเนี่ยหมึกไข่แดดเดียวทอดคุณผู้ชม น่ากินมาก นี่ไงหนูกินเด็ดลูกรักตีนไก่หนูชอบอ่ะ โหพี่ สดมากเลย สุดยอดเลยอร่อยมาเลยคุณผู้ชม เขาเพิ่งเปิดปี63ปี63ปีที่มีโควิดพอดีเลยเนาะ
ใช่ครับ
เอาสู้กันมาถึงวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แล้ว เป็นชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นหน้าเป็นตาของคนจังหวัดสุพรรณบุรีเลยอ่ะแลนด์มาร์คแห่งใหม่อ่ะ ข่าวเขาไปลงอย่างนั้นพี่เห็นแล้วป่ะแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสุพรรณบุรี คุณผู้ชมมาเลยเขาเพิ่งสร้างเสร็จ2 อาทิตย์เองไอ้ที่
คิงคอง
ขุนคลองเนี่ยเพิ่ง2 อาทิตย์ลงทุนเป็น100 ล้านเท่าตึก5 ชั้นสูง16 เมตรเข้ามานี่ตะลึงเลยเนี่ยมองไปข้างหลังเส้นเห็นไหม ตาสวยมากเลยพี่มันเหมือนชีวิตจริงเลยเหมือนคิงคองมีชีวิตตามันสวยมาก เก่งมากเลย มาให้ได้นะ คุณแม่เนี่ยตรงไหนมีที่แปลก ซึ่งมันเป็นอะไรใหม่ๆคุณแม่จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวแล้วก็มากินอาหารอร่อยๆแล้วก็ไม่แพงด้วยถูกด้วย เนี่ยอร่อยมากเลย
ถูกมากถ้าเทียบกับราคากรุงเทพ
ใช่ หลักร้อยอ่ะมันไม่ได้หรอกกรุงเทพเขาขายกันอย่างเงี้ยจานเนี่ยต้องมีละ180 บาทตำผลไม้นี่ต้องมีละ180 บาทนี่เขาขายแค่100 เดียวนะ และอร่อยด้วย ผลไม้เขาสดๆเลยแบบไม่มีแบบค้างเลยเนี่ยแล้วกรอบอร่อยเนี่ยแอปเปิ้ลเขียวเนี่ย มากินอะไรตะกล้องเนี่ยอร่อยมาก แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าเขาใช้วัตถุดิบดูกุ้งแห้งเขาเนี่ย นี่โลเป็นพันนะกุ้งแบบเนี้ย ใช้แบบเกรดเอเลยพี่
คัดสรรมา
ใช่เขาใช้แบบดีเลยแฟนพี่อ่ะ ให้แบบเกรดเอเลยอ่ะ
กำไรไม่ได้คิดถึง
ถูกต้อง
ความสุขของลูกค้าที่มาครับ
มาเลยคุณผู้ชม แล้วองุ่นนี่ก็เกรดเอเลย ไร้เมล็ดด้วยนะ องุ่นเขาไร้เมล็ดนะโลเป็นร้อยนะ เนี่ย พี่5 ดาวให้5 ดาวเลย
ขอบพระคุณ
คะแนนเต็ม10ให้10นะหัวใจพี่ที่พี่ทำแบบ เข้ามาแล้วเหมือนอยู่ในสวรรค์เนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่กินข้าวเสร็จนะ แม่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวบนนั้นนะ จะพาไปดูรอบๆเลย
ไหวไหมแม่ขึ้นไหวไหม
ไหว
ขึ้นไป สู่อ้อมกอดของคิงคองไหวไหม
ไหว <laughs> สู้ ขับรถมาตั้ง4 ชั่วโมงไม่ไหวก็แย่แล้ว
เดี๋ยวเติมพลังก่อนแล้วรอเวลา 5:30 แล้วขึ้นไปเนี่ยมันจะได้แสงอาทิตย์ที่สวยงามพอดี ครับ
5:30พี่เปิดไฟเหรอ
มันยังเปิดไฟไม่ได้ แต่ว่ามันจะได้แสงพระอาทิตย์ที่กำลังสวยงาม
ดูตะกร้าผักเขายังสะอาดเลยคุณผู้ชมดูเถอะ นี่แบบไฮโซผู้ดีเลยนะเนี่ย พี่เป็นวิศวกรเหรอ
เป็นผู้รับจ้างเฉยๆเป็นผู้รับเหมา
เหรอ
ครับ
นี่มาแล้วเนี่ยตำคุณผู้ชมตำไหลบัว ตำไหลบัวตะก้องกินแต่หลบ เนี่ยดูแต่น่ากินขนาดไหน ที่นี่แบบว่าภรรยาของคุณพี่คนเนี้ยชื่ออะไรนะพี่ความจำฉันเสื่อม
นฤมล
ฮะ
นฤมล
พี่นฤมลพี่ณัฐพร
ณัฐพงศ์
ณัฐพงศ์ หัวใจเขาอ่ะเขาทำแบบทุ่มเทนะ ภรรยาของพี่เขาลงมือเองเลยนะ คุณผู้ชมดูเจ็ดไหลบัวดูกุ้งเนี่ยสดๆเลยอ่ะ คุณแม่เนี่ยไม่กินไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าสั่งมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นหลายๆเมนูจะได้แบบว่า กรอบมากเลย คุณผู้ชม ไหลบัวที่นี่กรอบและหวานมากเลยแล้วดูกุ้งเฮ้ย กุ้งตัวโตๆแบบนี้เขาขายเขาซื้อกุ้งมาแบบ13ตัวโล13ตัวโลนี่โลหนึ่ง450เนี่ยจะบอกคุณผู้ชมนะ สุดยอดเลย แต่ก็ไหลบัวกรอบอร่อยมากเลยหวาน สุดยอดมากเลยอ่ะพี่ แล้วที่นี่ขายถูกข้าวเหนียวก็ห่อละ10 บาทเองเนาะ
ครับ
ขายถูกนะอาหารแบบ ร้านอาหารอีสานริมทางอ่ะยังไม่ได้ขายราคานี้เลยนี่พี่เขาแบบหรูหราขนาดนี้อ่ะ เป็นตำผลไม้ที่อร่อยแล้วก็เขามีส้มตำนะ70-80เองนะเมื่อกี้ที่ดูเมนูนะพี่นะ
มีหลากหลายครับ
หลากหลายเลยตำตั้งหลายอย่างคุณผู้ชม อะไรเอามาให้ดู นะ
แล้วเป็นตั๋วเข้าชมด้านในที่จะเข้าสู่ลาน
อันเนี้ยอ่ะอินเสิร์ตเลยคุณผู้ชมก็มาชมข้างใน99 บาทแต่ถ้ามากินอาหาร300ได้ชมฟรี1ท่าน ถ้า500ได้ชมฟรี2ท่านแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ทานอาหารจะมาถ่ายรูปกับคิงคองยักษ์เนี่ย
ซื้อตั๋วเข้าไป
ซื้อตั๋วเข้าไปเนี่ยอันนี้เป็นแลกเครื่องดื่มนี่ไง
แลกซื้อ
เขาแลกซื้อลดได้ 50% เนี่ยแม่เอามะนาวโซดาแต่เขามีเครื่องดื่มมีเค้กเป็นร้อยเมนูเลยนะเมื่อกี้อ่ะ ให้ดูบัตร จะไม่กินอาหารก็ได้ก็มาดูอย่างเดียวก็ได้มาถ่ายคลิปมาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าไปมาแล้วทั่วประเทศเพิ่งเจอที่นี่ที่เดียว
ครับ
เคยตอนนั้นที่กำแพงแสนเขาจัดงานใน สถานที่ราชการ เมื่อ2 ปีก่อนบ้างแล้วแม่ไปถ่ายพาคนไปเที่ยว เขาก็มีคิงคองยักษ์นะพี่แต่ว่าเขาไม่ได้จัดสวยสวนพี่สวยมากเนี่ย อันนี้เรียกว่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทยคุณผู้ชมมาได้เลย
ใหญ่ที่สุด
วันพุธไม่ต้องมาเขาปิด เนี่ยเขาขายดีมาก คนมากิน เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมมากันเป็นครอบครัวนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ มาได้เลยใครกันที่อยู่กรุงเทพขับรถก็ยังมาทัน มาทันปิด3 ทุ่มนะพี่เนาะ มาเลยคุณผู้ชม อร่อยมากๆแซ่บมากๆโอ้โห อร่อยทุกอย่างพี่ แต่ว่าที่สั่งมาน้อยเพราะว่า มาถ่ายร้านที่ 4แล้ว <laughs> ถ่ายตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ
ครับ
อันนี้ร้านที่4แล้ว
มีโอกาสวันหน้าก็แวะไปกินใหม่
กินไม่ได้เยอะ ใช่ อร่อยทุกอย่างคุณผู้ชมมาเลย อาหารถูก วิวหลักล้าน วิวหลักล้าน อาหารหลักร้อย ที่สำคัญคือแลนด์มาร์คที่ แปลกแล้วก็ สวยที่สุดใหญ่ที่สุดในโลกเอากลับแล้วเหรอนะไม่กินเหรอไปเรียกเขามากินเหรอโต๊ะว่างแล้ว
ไม่ข้างบนก็มี ไม่แน่ใจเขาอาจจะมาชม เดี๋ยวขออนุญาตนะ
จ้า อร่อยไหมลูกรัก มากินน้อยอะบะหมี่ไม่กินเลยอะ
เผ็ดซีดเลยกินไม่ได้เลย
เนี่ยกินนี่ก็เผ็ดไง เนี่ยตำผลไม้อร่อยลูกเนี่ย กินอันนี้เดี๋ยวลูกไม่เผ็ด สลิมลิงไทยจีตอนนี้มีโปรนะคะซื้อ2แถม4เป็นโปรของขวัญปีใหม่สนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang อันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาว ซื้อ2แถม4ค่ะโปรของขวัญปีใหม่โปรของขวัญปีใหม่คุณผู้ชมสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ค่ะ อันนี้สลิมลิงเฟปปูชิโน่เป็นกาแฟรสส้มยูสุกนะคะ5กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวนะคะส่งได้52 50 แก้วนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะ อันนี้สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่า4กล่อง 2,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรี ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวแบบเป็นกล่อง5กล่อง 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อค่ะ อันนี้สลิมดิงไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะ กล่องหนึ่งนะคะมี12ชงได้10แก้วรับประทานก่อนนอน8ชั่วโมงดีท็อกล้างลำไส้พุงยุบค่ะรับประทาน12กล่อง122 120แก้วน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะ สนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ